สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำเมนูแกงขนุนกันดีกว่า
ไม่ได้ใส่ปลาร้าใส่ปลาอินทรีนะคะ ตอนหั่นเสร็จเนาะตอนวิธีหั่นเราก็ดูในภาพการหั่นเอาว่าเราควรเอาอะไรออกอะไรทิ้งนะคะ แต่เราต้องมาทำน้ำสต๊อกก่อนเพราะเราจะไม่ใส่ผงชูรสหรือรสดีใดๆทั้งสิ้น
เมื่อน้ำเดือดซี่โครงไก่สองโครงนะคะ แล้วก็กระดูกหมูแก่นะคะ เพื่อเป็นน้ำสต๊อกทำแกงขนุนกันดีกว่า ครัวโอเพ่นนะคะ ครัวโอเพ่นใส่ทั้งตัวไม่ได้สับนะจ๊ะ ให้งวดจนเหลือประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของน้ำค่ะ พอเดือดแล้ว เบาแก๊สนะคะ ตุ๋นไปเลยจ้า สองถึงสาม ชั่วโมง ให้น้ำของไขซี่โครงหมูและซี่โครงไก่แทนการปรุงรสนั่นเอง รับรองอร่อยแน่ รสชาติของกระดูกหมูน้ำซี่โครงหมูในสต๊อก และก็ความหวานของขนุนมะเขือเทศ พร้อมที่จะเสิร์ฟรสชาติหวานธรรมชาติให้เราอยู่แล้ว จะมีใบชะพูขาดไม่ได้ ชะอมขาดไม่ได้ ที่ที่พระเอกนางเอกสุดก็คือ ขนุนและก็ซี่โครงหมูนะคะ เรามาตำเครื่องรวมกันในระหว่างรอน้ำซุปของกระดูกไก่ซี่โครงไก่กระดูกหมูให้น้ำซุปออกมานัวๆ เตรียมเครื่องแกงกันดีกว่าว่ามีเทน้ำสต๊อกลงไปผัด หลังจากนั้นก็เทน้ำสต๊อกลงให้หมดเลยค่ะ เพื่อจะทำการแกงขนุน เปิดไฟแรงสุดไปเลยจ้า แล้วเดี๋ยวค่อยมาไฟเบานะ ใส่มะเขือเทศลงไปด้วย โรยชะอมใบชะพูไปเลยจ้า และก็ได้รสชาติขาดไม่ได้ด้วยนะคะ
เมื่อทำเสร็จจะเหลือแล้วคะรออะไรชิมก่อนเลย ชิมเป็นถ้วยใหญ่เลยค่ะ อืม
ขอบพระคุณทุกท่านด้วยใจเคารพที่ชมคลิปวิดีโอของ Pannarat หรือมุกค่ะ